ตำซั่วของที่ร้านไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขานะคะนำมาก่อนคือปลาร้าของเราจะหอม เราจะใส่กากหมูเราจะใส่ถั่วงอก เราจะใส่สะระแหน่ปลาแห้ง ทั้งอร่อยทั้งแซ่บทั้งนัวน้ำปลาร้าของทางร้านจะเป็นน้ำปลาร้าที่ต้มเอง ใช้เวลาต้มถึงเกือบ2 ชั่วโมง อร่อยมาก สั่งตามเยยขั้นมาดีนะคะให้ไปตำเองได้ให้ไปเฮ็ดเองได้ทั้งร้านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ชื่อแม่แอปนะคะ เป็นเจ้าของร้านสมยงตำซั่วสาขา 2 คำว่าสมยงตำซั่วเข้าปีที่ 20 แล้วค่ะ แต่ว่ามาเป็นสาขา 2 อยู่ที่ 10 ปี สูตรทั้งหมดเป็นของสมยงเลยค่ะ จะเป็นสูตรเดียวกันหมดทุกสาขา ทั้งอร่อยทั้งแซ่บทั้งนัวนะอยู่ที่รสชาติและอีกอย่างหนึ่งแม่พยายามบอกว่าต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าคำว่าซื่อสัตย์เนี่ยต้องหาของที่มีคุณภาพมาให้ลูกค้ากิน แล้วก็อย่าขายแพงมาก standard แซ่บอร่อยถึงน้ำปลาร้าของทางร้านจะเป็นน้ำปลาร้าที่ต้มเอง ใช้เวลาต้มถึงเกือบ2 ชั่วโมง อร่อยมาก 200 กว่าเมนู มีทุกอย่างต้มผัดแกงทอดแล้วเราก็คลอดเมนูใหม่พวกทะเลดองยำนัวแซลมอนดองยำนัวกุ้งดอง มันมีคลอดใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เมนูที่ขายดีก็จะเป็นตำซั่วตำกะปิตำซั่วของที่ร้านของเราไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขานะคะ 1. นำมาก่อนคือปลาร้าของเราจะหอม 2. เราจะใส่กากหมูเราจะใส่ถั่วงอก เราจะใส่สะระแหน่ปลาแห้ง ในย่านเนี้ยในย่านพระราม 9ในย่านแถวเนี้ยตำกะปิร้านนี้ดังบอกได้เลยว่าเด็ด confirm ค่ะ confirm 2 นิ้ว คอหมูย่างไก่ย่างร้านนี้ไม่ต้องพูดถึงนุ่มแทบละลายน้ำปาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีน้ำราด เราจะมีน้ำราดซึ่งไม่เหมือนคนอื่นเขาช่อนน้ำตกปลาช่อนสมุนไพรเนี่ยเราต้องเอาปลาสดๆเลยนะ ขอปลาสดๆ แล้วก็ทอด ต้องทอดน้ำมันใหม่ๆนะคะ ราคาเบาๆ 40 บาท 45 บาทตามชาวนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาที่แรงๆมันก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่มันก็ตามวัตถุดิบของเราอะค่ะ แม่คิดว่าวัตถุดิบกับรสชาติต้องมาก่อน ของแม่ได้ร่วมไลน์แมนประมาณปีกว่า ผลตอบรับดีค่ะ แม่ขอฝากโปรโมชั่นในไลน์แมนนะคะ จะมีตำมะม่วงตำกะปิมะม่วง แล้วก็ตำซั่ว ต้มแซ่บหรือว่าไก่ย่างคอหมูย่างเมนูอีกหลายๆเมนูที่เราจะทำโปรโมชั่นร่วมกับไลน์แมนนะคะ ฝากด้วยนะคะไลน์แมนเป็นผู้ช่วยเบอร์หนึ่งของร้านค่ะ ฝากร้านนะคะ สมยงตำซั่วสาขา 2 นะคะ หรือสมยงอสมท แล้วก็ร้านเจสุทะเลดองนะคะ ร้านเราอยู่พระราม 9 ซอย 7 หลังเซ็นทรัลในซอยอสมทค่ะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 3 ทุ่มครึ่ง หากว่าใครไม่สะดวกมาร้านสมยงตำซั่ว 2 นะคะ ให้ search ในไลน์แมนคำว่าสมยงตำซั่ว 2 อร่อยและอิ่มเหมือนกินที่ร้านเลยค่ะ